นี่ครับ วันนี้วันเด็กยังไงครับ
วันนี้วันเด็กเราทำตัวให้จะเป็นเด็กครับ
จะเป็นเด็ก
นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็วันนี้เราก็มีทริปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็มีสมาชิกนะครับ ตอนนี้เป็นทริปที่2นะครับวันนี้นะครับ แนะนำตัวครับอ๋อครับ
สวัสดีครับหนุ่มเมืองเถินครับ
หนุ่มเมืองเถิน
มาทริปที่2ครับ
เปิดเต็นท์
เปิดเต็นท์
ครับซื้อเต็นท์มาใหม่ครับ
นี่ฮะ
นี่ครับได้เต็นท์มาใหม่
เต็นท์ใหม่
ก็เดี๋ยว
ไปไหนฮะ
เดี๋ยวเราจะไปที่สันปะเกียะนะครับสันปะเกียะกันที่เชียงดาวเนาะที่เชียงดาว
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่ปั๊ม
แม่ริม
แม่ริมอยู่นะครับ ที่ปตทแม่ริม
เรานัดกี่โมงนะครับนัดกี่โมง
นัดกัน8 โมงใครมาช้า
9 โมงครับ
ใครมาช้าโดนปรับ100ครับ สรุปแล้วโดนปรับทุกคนครับผม
ปรับหมดเลย
ปรับหมดเลยเพราะมาช้ากว่าหลัง8 โมงครับ โอเคครับก็เดี๋ยว ก็จะเดินทางไปทีไปซื้อของที่โลตัสที่แม่แตงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางต่อไปเลยครับ วันนี้ก็กลัวจะไปสายเราต้องรีบไปก่อน เพื่อให้มันไปทันที่ผมไม่มีที่
กลัวไป
เดี๋ยวเจอกัน
กลัวไปสายเราจะไปเที่ยง
ใช่ครับ เดี๋ยวเจอกัน อีกทีนึงนะครับข้างหน้าเลยโอเคดูตามวิดีโอไปครับครับผม นะครับตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสแม่แตงครับ
ทำไมแวะโลตัสนี้บ่อยอ่ะ
มันสุดๆแล้วครับมันเพิ่มพร้อมแล้วไม่มีอะไรที่จะที่ไหนแล้วครับหลังจากนี้ไปก็จะไกลกว่านี้
อันนี้เหลืออะไรฮะ
เราซื้อเครื่องดื่มครับ
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มกับของเล็กๆน้อยๆเครื่องดื่มถึงน้ำเปล่าครับยังไม่ได้ซื้อเลย โค้กอะไรไม่ได้ซื้อเลยครับ
แบบนี้ต้องถ่ายไม่ได้นะถ่ายไม่ได้
เหลือกว่านั้น
เหลือกว่านั้น
เหลืออีกคนครับ
เหลืออีกคนยังไม่มาครับ ตอนนี้
เดี๋ยวเขาตามมาแล้วเขาตามมา
กำลังจะมาละตอนนี้ก็บรรยากาศกำลังเย็นๆนะครับ เย็นๆก็ถือว่าโอเคเลย แต่อาจจะต้องรีบขึ้นไปก่อนเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าคนจะไปกันเยอะกันโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย
พุ่งมายังกับวัวตัว
นี่ครับวันนี้ยังไงฮะเอารถอะไรมาฮะ
รถยนต์ เสบียงคนเสบียงคนเส
คนเสบียง
สภาพไม่พร้อมครับ
ตอนนี้เราแวะอะไรอยู่ที่ไหนฮะ
มีกินข้าวไก่ยายลุน
บ้านยายลุนข้าวมันไก่ยายลุน ทางเข้านะครับทางเข้าแล้วเหลืออีก27 โล
นะครับ ลืมหากินข้าว
โอ้
อันนี้พร้อมไหมฮะ
พร้อมแล้วครับอิ่มแล้วครับ
อิ่มละ อันนี้เหลืออีก21 กิโล
ครับ
คนนี้อันนี้มาสายนี่พร้อมไหมยัง
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วตั้งแต่ออกบ้านแล้ว
เออโห
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
เมื่อวานนะ เดี๋ยวไป
เรากำลังรอโอ้โห
มาดูทางเข้านะนี่ นะฮะ เราจะไปตรงนี้นะฮะหน่วยการต้นน้ำแม่ตะมาน21 กิโล นะครับสันป่าเกี๊ยะเนี่ยนะฮะ ครับ
สวัสดีครับ
ยังไงครับตอนนี้ทำไมฟุตเทจเราหายไปครับ
เมื่อกี้เรา ทำอุปกรณ์ เราหล่นหายกลางทาง แต่ตอนนี้เราไปตามมาเจอได้แล้วนะครับ
นี่นะ นี่นะฮะนะ นี่นะฮะนี่นะฮะโอ้โห นี่นะฮะ
14นะ
13
13นะครับ
นะ
เราตามเจอมาละแต่ก็เดี๋ยวทำความสะอาดหน่อยนะครับ
นั่นนี่
เราเกือบหายไปนะ แต่ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วครับก็เลยสักพักก็เตรียม หุงหาอาหาร ให้ดูวิวครับตอนช่วงเย็น ข้างบนมีดอก
นี่นะฮะ
พญาเสือโคร่งดอกซากุระเมืองไทยบานแล้วนะครับ
นี่นะฮะ นี่ครับวิวเป็นไงฮะใช้ได้ไหมฮะ นั่นคือดอยหลวงเชียงดาวนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ ฟุตเทจเรา หายไปนิดหน่อยฮะไม่มี <laughs> ฟุตเทจตอนกลางเต็นท์นะฮะวันนี้นะฮะ อันนี้นะฮะ
ไม่อยู่
ตกนะฮะหากี่ชั่วโมงครับ
ต้องไปเป่า2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงนะ หา2 ชั่วโมงนะนี่ฮะ โอ้ เดี๋ยว
เกือบ ที่ไหนในรถอ่ะ
เดี๋ยวเราจะ ก่อไฟก่อนใช่ไหมฮะ
โอเค
เดี๋ยวก่อไฟก่อน แล้วก็ อันนี้คือ อาหารของเราวันนี้
ครับ
นะครับแล้วก็มีอะไรฮะข้าวหลาม โอ้โหข้าวหลามด้วย
ทีนี้เดี๋ยวแช่
เดี๋ยว
ไว้ก่อน
ไปซ่อมไอ อุปกรณ์ถ่ายทำแล้วก่อนนะครับ นี่ฮะไปแกะอะไรก่อน เดี๋ยวมาถ่ายชัดๆอีกทีหนึ่ง
นี่ที่กี่
สวัสดีครับ ตอนนี้ทำอะไรฮะ
อันนี้
โอ้โห
ครับ ย่างไส้ครับ
อย่างไส้ ควันขโมงโฉงเฉง
ไส้หมู อันนี้เป็นไส้หมูเมื่อกี้เรา
นี่ครับไส้ย่างมหาชนครับ
จับได้ในป่าครับ
<laughs> จำได้ได้ป่ะ
ไส้ย่างมหาชนครับ
อันนี้อะไรฮะอันนี้ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟอาจารย์ชาติเอามาจาก
ออเดิร์ฟครับ ออเดิร์ฟหมดไปแล้วครับ
คลังหมูย่างมหาชนครับ อาจารย์ชาติเอามาจากคลังหมูย่างมหาชน
ยังมีอีกนะฮะยังมีอีก
เนี่ยมหาชนนะ
ทำไมมีเขียวๆครับ
เอามาหมักด้วยพริกจาก
อินโดนีเซีย
ไหหลำครับ
นี่ยังไงลำ อันนี้คืออาหารหลักตอนนี้กำลัง ตุ๋นอยู่
ตุ๋นเห็ด
เห็ดโคนเอาไปหามาจากโคน
ตุ๋นเห็ด เห็ดโคน
โคนเห็ด
กอไผ่เมื่อกี้
ก็ไปครับ ทำไมครับอะไรย้ายไปไหนฮะ
แม้ที่เห็น
อะไรย้ายที่
มันมีความลงตัวนะครับ
อันนี้จะได้กินเมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยวก็คงได้กินแล้วครับ
มันดำแล้วนะฮะ
โอ้ยธรรมดาครับไส้ย่างที่ไหนก็ดำนี้แหละครับ
บอกไว้บอก
เป็นไงครับวิววันนี้
เราอยากให้ดูวิวครับสุดยอดครับ
ยังไงครับ
ดูดอยหลวงดอยหลวง
วิวหลักพันล้านครับ
โอ้โห
วิวหลักล้านก็ที่แคบๆนะ
อันนี้เราได้ที่ต่ำนะ
ไป present เต็นท์อาจารย์หนุ่มหน่อยสิ
ทำไมครับ
ดูเต็นท์ไปอยู่หน้าเต็นท์หน่อย
อันนี้เต็นท์นะ
ออกจากเต็นท์ปุ๊บวิวเป็นยังไง
โอ้โห
รีวิว
ออกปุ๊บ เจอวิวเลย
วิวปั๊บ
โอ้ย
เนี่ยแค่เต็นท์ก็เป็นภูเขาละ
<laughs>
รูปทรงก็ภูเขา
แต่ลืมสมอบกนะ
ขาดอีก6 ตัวครับ
ไม่ครบ
ขาดสมองอีก6ตัว
เดี๋ยวรอกินเดี๋ยวรอกิน
ไส้ต้องย่างจนแห้งๆหน่อย
นี่เห็นไหมมันว่า
ครับยังไงครับวันนี้
ครับก็ตอนนี้
มีสองเตา
สองเตาครับวันนี้มาจัดเต็มครับ
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้มี
โอ้นี่มีกุ้งนะเนี่ย
ครับผมเรามาจัดเต็มครับ
กุ้งปลาหมึก มาโชว์หน่อยคลิปโชว์หน่อย
นี่ก็
เนี่ยโอ้โห
นี่ตัวผู้นะครับถ้าตัวเมียจะเป็นอีกอย่างนะครับ
ยังไงฮะตัวเมียเป็นไง
นะตัวเมียจะหางสั้นครับ
<laughs> แล้วก็มีนี่ฮะ
นี่ครับมีย่างครับเนื้อย่างเนื้อย่าง
มีย่างอีกนะฮะโอ้โห
ไม่ใช่เกาหลีครับ
อะไรครับ
เกาหลีเหนือ ไม่ใช่เกาหลีใช่ครับเป็นเกาหลีเหนือ
<laughs> ทำไมครับคนนี้ยังไงฮะกอดอกยังไงฮะ
นะครับ หนาวครับ
<laughs>
หนาว
อุณหภูมิเท่าไหร่นะ
ตอนนี้คาดว่าน่าจะ16 15 องศา15-16
16อ่ะ
องศาครับ
15.67 องศาครับ
โอ้โห
โอ้ ตอนนี้จะเป๊ะเกินครับ
นะครับเราลองชิมครับลองชิมได้ยังครับ
ยังครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมป้อนอาจารย์บอยเลยนะครับมาอาจารย์บอยครับ
เอาละครับยังไม่ได้ครับไม่ได้ครับ มันไม่ได้ เดี๋ยวรอชิมก่อนอันนี้อะไรครับอ๋อนี่กินไปแล้ว
ครับ
หมดแล้วนะโอ้โห
รวยครับรวย
ตอนนี้ก็ อากาศหนาวพอประมาณครับก็ อุณหภูมิค่อนข้างที่จะเย็นเย็นเย็นดีแล้วก็ลดต่ำลงเรื่อยๆครับ
เมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาละนิดนึง
ครับครับเดี๋ยวจะเฟดภาพให้ดูนะครับในก็
ไม่แน่ใจครับขี้เกียจก็ไม่เฟด ถ้าไม่ขี้เกียจก็จะเฟด
ก็ ทีนี้ก็โอเคเลยนะครับแต่ตอนนี้จะมีตรงที่เราอยู่บนคลื่นโทรศัพท์อาจจะเป็น 3G ก็ จะดูบอลนะครับดูไม่ได้ตอนนี้ครับแต่โดยรวมถือว่าโอเคครับบรรยากาศดีเดี๋ยวดูตอนเช้าทีว่า
เนี่ย
จะมีหมอกเยอะหรือน้อยไหน
เพราะว่ามีหมอกนะมีหมอก
15 องศาแต่
เห็นไหม
อะไรครับ
15 องศาจริงครับ
อะไรครับมือสั่นนะครับตอนนี้
15 องศาจริงๆครับ
15 องศา
ครับตอนนี้
.67 นะ
ไม่6 7แล้ว15ครับ
ไหนครับได้ยังครับหนังกินหนึ่งชิ้น
เที่ยงคืนจะเหลือ10ครับ
โชว์
ที่มันเย็นที่ไหน
โอ้โหอะไรครับ
จับทำไมก็ไม่เย็น
ได้ยังครับ
ตี 5จะเหลือ 7 องศาแล้ว
ก็ผมมีแก้วไหม
กินเลยครับได้แล้วครับมีเดียม
ก๊อกนะครับ ผมมีแก้วไอ้แก้วไอ้เนี่ย
ร้อนนะครับมันร้อนนะครับ
ได้ครับได้แล้วครับ หนาวแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห
เข้าไปในร้อนนะครับ
เข้าปากเลยนะครับโอ้
เลย เขาเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์
โหสุดยอดครับโอ้โห
ไหน ฟูเดนเซอร์ดูน้องอ่ะ
อะไรครับดูนะครับถ่ายรูปให้หนะครับถ่ายนะครับดูครับ
นี่ครับโอ้โห
มานะครับแหม โอ้วันนี้ชุดพร้อมหมดเลยนะครับยกเว้นกางเกงนะฮะ
อยากสัมผัสครับว่าหนาวไหม
เป็นไงครับ
โคตรหนาวครับ
เมื่อกี้อาบน้ำเป็นไงครับบรรยากาศ
เหมือนใครเอาแส้มาฟาด
เหมือนแอบในเหรอห้องน้ำแข็ง
สุดยอดครับ
โอ้โหกินไปด้วยสั่นไปด้วยนะฮะตรงนั้นโอ้
โอเค
ย
ดูครับย่างเสร็จปุ๊บเอามาวางไข่ขึ้นครับ
ยังเหมือนเดิม
เป็นไข่ครับยังหาไม่เจอเลยครับ
สวัสดีครับตอนเช้านี้ยังไงฮะ มา
อากาศสดใสครับ
อากาศสดใสต้มมาม่าก่อน
อากาศดีครับ เย็นๆสบายสบายครับ
<laughs> สบายเลยครับ
ครับ แต่เมื่อคืน
เป็นไงครับเต็นท์ใหม่
เต้นใหม่ผ่านครับแต่ถุงนอนต้องทิ้งครับ
โอเค
ถุงนอนต้องทิ้งครับ
ต้องซื้อทำแซนด์วิชนี้ให้ของ
ต้อง
<laughs>
ฉัน
เอา0 องศา
เราเอา0 องศานะ
ครับ
แป้งกันนะจานเจอ
โอ้โหนี่วิว วันนี้เช้านี้ทริปนี้จะไม่ค่อยมี ทำอะไรอื่นนะฮะ ทำแลบก็ไม่มีนะฮะ พระอาทิตย์ขึ้นก็ไม่มีนะ
ตื่นรอดเก่าตื่นรอด
<laughs> เดี๋ยวไปดูรูปเอาเดี๋ยวถ่ายรูปอย่างเดียว โอเคครับรสชาติเช้านี้อะไรหมดละ
หมดมึง
มาแม่ โอ้โห ยังไงครับไม่อิ่มแล้วครับตอนนี้
อิ่มครับแต่
ยังขาด
เราอยากให้รู้ว่าเรา
เรายังไงครับ
มีหลายเยอะอาหารเราหลากหลายครับ
หลากหลาย
หลากหลายครับ
โอ้โห ไข่ดาวนะครับไข่เบ
ที่บ้านน้ำมันใส่ยังไง
ใช่แล้ว
เอาแล้วขนมปังใส่ละขนมปังอ่ะ
มี
เราไม่ใช่
แฮมเพิ่มอ่ะ
เอาข้าวนึงข้าวนึงเอาข้าวนึงมาใส่เหรอ
อยู่เซเว่นเลย
ไส้กรอกเรากินหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
เราจะดูอันแรกมันได้ไหมครับ
มาว่า
โอ้ได้แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เป็นแฮนอยู่
ใส่ได้เลยปลาปิ้งปลาแล้วก็มีครับ
โอ้ โห
ปลาแล้วก็มีไก่ก็มี สุกี้แล้วก็มี
วันนี้เราต้อนรับผู้ร่วมทริปใหม่ครับเจอกันกลางทางครับ เจอในปากโพครับ
นะครับดูครับ
ที่แบบแค่นะ
อยู่
ต้ม
เอาแบบ
โอ้
เอาได้แบบนี้ฮะ
มีเดียมมีเดียมนี่แหละ
เอาเป็นมีเดียมเนาะ
เอาละ
มาเอาถ้วยไหม
เอาถ้วยอ่ะ
อะไร
ช่วยมึงไงเอามาเลยกินแล้ว
กินแล้วเขากินแล้ว
เออกินแล้วทอดให้มึงเนี่ยบำรุงมึงเนี่ย
ก็อยู่อันบอสตันกินบ่อย
บอสตันหรือบ้านท่อ
อันนี้จุ่มรอบที่เท่าไหร่นะครับ
มา
มาเข้าใจ
รอบที่สี่
น้ำมันใส่
โอ้ย
นี่อิ่มแล้ว
มาแล้วครับไข่ไปแล้วครับดูครับโชว์ครับไปไหนครับไปไหนครับ
ลาวาลาวา
โอ้ยไข่เรามา อันนี้เดี๋ยวอะไรครับ
เนยครับเนยเนยเนย
ไขมันดีครับ ไขมันทา ดูครับ อันนี้เราสกัดจาก
จากอะไรฮะ
ไส้ย่างครับ มาจากไส้ย่างล้วนๆครับ
ใช้ได้นะไส้ย่าง
ครับ สุดยอดครับ ทริปนี้ไม่มีอดครับ แต่จะกินได้ไม่ได้อีกอย่าง เรื่องครับ
ไม่มีโอนครับแต่มีอ้วกครับ
แหลกได้ก็แหลกครับแหลกไม่ได้ก็ไม่ต้องแหลกครับ อาชาร์จฝากก่อนไว้
ครับโอ้ก็ตอนนี้เราก็เก็บกันเสร็จหมดแล้วนะครับ เก็บเต็นท์อะไรหมดเรียบร้อยแล้วก็ทริปนี้ก็สนุกมากนะครับ อากาศหนาวเย็นสวยจริง ๆ ครับ สวยมากๆเลยกับดอยหลวงเชียงดาวนี่ที่เห็นข้างหลังนะครับ สวยมากอยากแนะนำให้ทุกคนถ้ามีโอกาสได้มาเลยครับ ที่สถานที่ท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ก็ เก็บค่า กางเต็นท์นะครับ ประมาณเต็นท์ละ100 บาทนะครับ ก็สามารถมาชำระในนี้ได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ย บรรยากาศตอนเช้าก็เริ่มเย็นเย็นปกติเลย แล้วก็เริ่มมีอากาศเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วก็วันนี้ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้ก่อนเพื่อสมาชิกทุกคนก็เริ่มกลับกันหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับนี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปถ้าเราจะเจอกันที่ไหน Coolมั๊ยครูครับผม สวัสดีครับ